โรงเรียนบ้านหนองตะไก้พิทยา ได้เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ โดยเป็นสาขาของโรงเรียนบ้านสีชมพู ได้รับประกาศให้เป็นโรงเรียนเอกเทศ เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ชื่อว่าโรงเรียนบ้านหนองตะไก้ มีนายขวัญมาจิตเสงี่ยม เป็นผู้บริหารสถานศึกษาคนแรก ในคราวก่อตั้งโรงเรียน มีนายสิงห์ บำรุงสำราญ ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองตะไก้ และนายเลื่อมจันสิงห์ ผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยสายหนัง ในขณะนั้นได้ตกลงยกที่ดินสาธารณะให้เป็นที่ตั้งของโรงเรียน ปัจจุบันโรงเรียนตั้งอยู่บ้านจอมบึง หมู่สิบ ตำบลสีชมพู อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า มีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบ ไร่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสาม คน นำโดยท่านผู้อำนวยการภิรมย์คำบุญเกิด คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครู ผู้ปกครอง ได้มีการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกัน สร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนและชุมชน ให้เป็นสถานศึกษาที่เข้มแข็ง สู่การพัฒนาโรงเรียนบ้านหนองตะไก้พิทยา ให้เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล และที่ขาดไม่ได้คือบุคคลสำคัญสองท่านนี้ คุณครูกุหลาบใจแน่น และคุณครูอาทิตยาพันสุวรรณ ผู้เป็นหนึ่งในการขับเคลื่อนสถานศึกษา และเป็นผู้ที่เฝ้าอบรมบ่มเพาะศิษย์จากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้ลูกหลานโรงเรียนบ้านหนองตะไก้พิทยา เป็นบุคคลที่เก่ง ดี มีคุณธรรม สามารถก้าวเข้าสู่สังคมได้อย่างมีความสุข ท่านทั้งสองต่างเป็นที่เคารพรักและนับถือเสมือนหนึ่งญาติผู้ใหญ่ของชาวหนองตะไก้พิทยา ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุข และทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับทางโรงเรียนบ้านหนองตะไก้พิทยามาหลายปี บัดนี้ท่านทั้งสองถึงเวลาเกษียณอายุราชการแล้ว จึงขอนำเรียนประวัติผู้เกษียณทั้งสองท่าน เพื่อเป็นการมุทิตาจิต และบันทึกเป็นความทรงจำที่ดีตลอดไป ล้านรอยชอล์ก ร้อยรอยไม้นั้นด้วยรัก หมายใจปัก ปลูกปั้นสู่ฝั่งฝัน เฝ้าอบรม บ่มเพาะ สารพัน สู่บากบั่นสรรสร้างอย่างเต็มใจ เรือเทียบท่าราพายจอดสนิท แจวส่งศิษย์รุ่นสู่รุ่นมาแต่ไหน จากนี้ล้าแรงแล้วไม่รับใคร หวังเพียงให้ศิษย์ของครูจงโชคดี คุณครูกุหลาบใจแน่น ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองตะไก้พิทยา ตำบลสีชมพู อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น เกิดเมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ สามสิบ หมู่ สิบเอ็ด บ้านดู่ใหญ่ ตำบลเมืองเพีย อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น เริ่มบรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านคำจวง ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่ ที่โรงเรียนบ้านหนองตะไก้พิทยา ตำบลสีชมพู อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับหก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษมาจนถึงปัจจุบัน อุปนิสัยส่วนตัวของคุณครูกุหลาบใจแน่น เป็นบุคคลที่มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ขยัน ซื่อสัตย์ ประหยัดและมีความอดทนในการทำงาน ประวัติการรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือกชั้นที่สี่ ชื่อ จตุรถาภรณ์ คุณครูอาทิตยาพันสุวรรณ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองตะไก้พิทยา ตำบลสีชมพู อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ แปดสิบสาม หมู่ สี่ บ้านสีชมพู ตำบลสีชมพู อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น เริ่มบรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนสง่าพัฒนา สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอสีคิ้ว สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดนครราชสีมา ได้ย้ายกลับภูมิลำเนาเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่โรงเรียนบ้านท่าช้างน้อยโนนสวัสดิ์ ตำบลบริบูรณ์ อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านป่าน ตำบลสีชมพู อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านหนองตะไก้พิทยา จนถึงปัจจุบัน อุปนิสัยส่วนตัวของคุณครูอาทิตยาพันสุวรรณ เป็นบุคคลที่มีความซื่อสัตย์ ขยัน อดทน มีไหวพริบปฏิภาณ ละเอียดรอบคอบ และมีความรับผิดชอบต่อการทำงาน ประวัติการรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์มงกุฎไทยชั้นที่สอง ชื่อว่า ทวีติยาภรณ์
ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลายเอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ เอ่ยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน